แขมหนูขแมหนู แคมหนู จะอะไรก็แล้วแต่ก็แขมหนู
อุ้ยก็ลิงอีกแล้วอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้วันที่2ก็จริงๆเรามีแพลนที่จะไปที่ หาดเจ้าหลาว แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเราก็จะมีจุดชมวิวต่างๆอันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คแรกครับที่ผมได้แวะก็ สวยนะครับชื่อว่าแขมหนูขแมหนูแคมหนู จะอะไรก็แล้วแต่ก็แขมหนู ด้านหลังเป็นภูเขาไม่รู้ว่าภูเขาอะไร
เอาจักรยานมาปั่นเนี่ยพี่ได้
จักรยานปั่นดิเดี๋ยวขับปิดท้ายให้ไม่ให้มาชน ก็เนี่ย4 โลไกลอะไรล่ะ ทวงคืนสัญญาทวงคืนความสุข7 ปีที่รอคอยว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 อย ตอนนี้ขึ้นสะพานมาแล้วนะครับ คือด้านข้างจุดชมวิวจะมีสะพานเพื่อที่ว่าข้ามไปที่หาดเจ้าหลาวนะครับ ด้านล่างของสะพานเนี่ยก็จะเป็นพวกหมู่บ้านชาวประมงที่ว่า ออกหาปลา ออกเรือไปแล้ว ตรงนู้นอะไรปากน้ำเหรอ ใช่ไหม ปากน้ำไป ด้านซ้ายคือทะเลด้านขวาคือ
อันนี้ทะเลอันนั้นคือปากน้ำ
อันนี้คือทะเล อันนี้ก็คือปากน้ำ อันนี้คือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าคุ้งกระเบนวันนี้ปิดนะครับ เสียดายจังเลยเราไม่เห็น หินสีชมพูเลยตอนแรกตั้งใจจะมาดูหินสีชมพู
เห็นเรือไหม
นี่ฮะเขาปิด มีน้องลิงด้วยน้องลิง นอนนอน ไปด้วยกันไหม
เนี่ยมีประภาคารแหลมสิงห์เลย
โอเคเรากำลังจะไปประภาคารแหลมสิงห์ มีทุกอย่างที่เรานึกถึงนะครับซอยนี้ เฮ้ยหินสไลด์ว่ะ
เออ
ระวังนะ
แล้วมันถึงสไลด์ลงมาล่ะมันมีอะไรทำให้กระเทาะเหรอ
ฝนตกไง
กระเทาะเหรอ
น้ำเซาะไง ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปบนยอดเขานะครับคิดว่าข้างบนมีหลายจุดจุดหนึ่งที่เรากำลังจะสนใจจะไปก็คือ ประภาคาร
แล้วเมื่อกี้ไม่ใช่ประภาคารเหรอข้างล่างอ่ะ
ไอ้สีแดงข้างล่างตอนแรกเราเข้าใจว่าคือประภาคารเราก็คิดว่าการเข้ามาบุกป่าของเราครั้งนี้ผ่านหินสไลด์เยอะแยะ เพื่อจะมาดูประภาคารสีแดงเล็กๆนะฮะ นี่หรือคือประภาคารที่เราถามหา ใช่ไหม นี่คือประภาคารเหรอ แต่จริงๆไม่ใช่ฮะมันมี ป้ายขึ้นไปชมประภาคารข้างบนเขาอยู่ใครอยากออกกำลังกายก็ตามมาได้เนาะ ไม่อยากออกก็ต้องออกแล้วตอนนี้ ก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนะฮะ ภาคารแหลมสิงห์นะครับจุดชมวิวที่สวยที่สุดในแหลมสิงห์ สวยไหมฮะ นะครับผมตอนนี้คิดว่า น่าจะไม่ใช่เฉพาะที่พักสำหรับพนักงานหรือเจ้าหน้าที่นะน่าจะเป็นพวกออฟฟิศด้วยสำหรับ สังเกตการณ์ที่ประภาคารแต่ว่าเหมือนสภาพตอนนี้คือเขาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้แล้วนะ เพราะว่ามันก็ดูเป็นที่รกร้างไปซะแล้ว อันนี้ก็คือด้านในประภาคารนะครับก็เหมือนในหนังนะฮะ ก็จะมีหลอดไฟ หมุนวน กลมๆตรงนี้นะครับนี่ และนี่ก็คือวิว360องศาสวัสดีครับ
300 องศาสวัสดีครับ
ตรงนี้ก็ลิงอีกแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะครับ ตอนนี้หัวก็กระเซาะกระเซิงมากเพราะว่าเมื่อกี้นั่งอยู่ท้ายกระบะมานะครับ อาจจะงงนะฮะมาจันทบุรีจริงๆควรจะต้องไปที่ ทะเลหรืออะไรนะแต่ตอนนี้ก็ มาเที่ยวที่น้ำตกอยู่นะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง แต่ก็เย็นๆดี คือตอนนี้เข้ามา เหมือนเข้ามาในป่ายังไงไม่รู้นะฮะ หลังจากที่ เมื่อเช้าก็เดินเข้าป่าไปรอบนึงเพื่อไปดูประภาคารแล้วก็จุดชมวิว นะครับที่แหลมสิงห์ตอนนี้ช่วงบ่าย เข้ามาอีกรอบนึงนะฮะ เพื่อมาน้ำตก วันนี้ก็คือเข้าป่าอย่างเดียว
เดินล่องน้ำ
เหมือนเราปีนน้ำตกอ่ะ คือมันจะมีจุดให้เล่นน้ำอย่างนี้เหรอ ข้างหลังเป็นน้ำตกนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินไหมตอนนี้ เสียงน้ำตกน่าจะดังมาก มากเลย อันนี้น้ำตกอะไรนะ น้ำตกกอกนอง อุทยานแห่งชาติ น้ำพิ้ว อะไรวะ สภาพคนติดฝน เข้ามาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย ติดฝนก็แล้ว ในที่สุดผมก็มาถึงทะเลแล้วนะฮะ แต่ว่าฝนก็ยังตกอยู่ดี วันนี้คือไม่รู้เป็นอะไร โชคร้ายคือฝนตกทั้งวันไม่ว่าจะไปที่ไหนนะ อันนี้คือที่แหลมสิงห์นะครับ กะว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกซะหน่อยแต่ว่า ฝนตกนะฮะ ตกปล่อยๆ คือสองคนนี้ก็คือนั่งกิน อาหารนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าหิวมาจากไหนเนาะ ตอนนี้เรารอพระอาทิตย์ตก โชคดีฮะตอนนี้คือฝนเริ่มหยุดตกแล้ว น่าจะเห็นพระอาทิตย์ตกบริเวณนี้ ได้บ้าง
ฝนตกไป บ๊ายบาย ฝนตก